มื้อนี้เพิ่งเลิกงานมา มาถึงบ้านเลยแวะบ้านเข้ามากินกาแฟกินขนมปังนิดหน่อย แล้วก็เลยสิไปย่างออกกำลังกายจักหน่อยค่ะ มาเด้อผู้ใดอยากไปย่างออกกำลังกายนำกัน ไปย่างแถวแถวในเมืองนี่ล่ะค่ะ บ่ได้ไปย่างไกลดอก ไปย่างออกกำลังกายจักหน่อยก่อน แดดดี มื้อนี้แดดดีอีกแล้ว อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าแดดดี องศาเพื่อนบ้านใส่กางเกงในตัวเดียว อั่น เฮ็ดงานอยู่นอกบ้านเลยค่ะ อาบแดดค่ะ แล่นใส่แดดคือจั่งบอกนั่นล่ะค่ะ คนอยู่เนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็น อั่น น้ำจืดเด้อพี่น้องเด้อ เวลาหน้าหนาว อั่น สามารถมาเล่นสเก็ตน้ำแข็งได้ค่ะตรงเนี้ย เป็นน้ำแข็งค่ะเวลาหน้าหนาว เห็นบ่พี่น้อง คนบ้านนี้เขามักมาย่างกำลังกาย ผู้เฒ่าผู้หยังก็ส่ำเดะมาย่างออกกำลังกาย เด็กน้อย แล้วก็พาหมาพาหยังมาย่างพู้นน่ะเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะค่ะ ย่างทางมาย่างกำลังกาย ย่างไปก็แวะเบิ่งนกเบิ่งหยัง เบิ่งต้นหมากรากไม้ไปเรื่อยเรื่อยล่ะค่ะ ปกติแล้วสาวสีชมพูเป็นคนมักย่างค่ะ มักย่างอีหลี เรื่องย่างนี่บ่ต้องห่วงเลยค่ะ ไปฝึกการย่างมา ย่างเก่งตั้งแต่สมัยเฮ็ดงานอยู่มาเก๊าแล้วค่ะ ไปย่างอยู่มาเก๊า ไปย่างอยู่ฮ่องกงนี่ย่างคักอีหลี ย่างไปเฮ็ดงานพร้อม ยามคันเข้างานยามมื้อเช้านั่น รถเมล์มันแน่น ค่ะ อันนี้ครูโรงเรียนพาเด็กน้อยมาย่างค่ะ พาเด็กน้อยนักเรียนมาย่างออกกำลังกาย ซุมเด็กน้อยมาโรงเรียนอนุบาล เด็กน้อยบ้านนี้ อั่น ครูพาย่างออกย่างเดะค่ะ ต่อให้สิฝนตกสิหิมะก็พาย่าง เด็กน้อยตัวน้อยน้อยเนี่ยค่ะ อนุบาลเนี่ย ขนาดเด็กน้อยที่อยู่ในรถเข็นถ้าย่างได้ครูก็พาออกมานำเดะค่ะ ก็เข็นรถออกมา คงฝึกภูมิต้านทานให้ดีมั้งค่ะ พร้อมกับรับกับอากาศให้แข็งแรง ย่างลัดเพิ่งออกมาจากสวน โน้นเด็กน้อยครูพาเด็กน้อยมาย่างเห็นบ่คะ ครูพาเด็กน้อยมาย่าง เด็กน้อยกำลังสิย่าง พู้นน่ะค่ะเด็กน้อยนักเรียนอนุบาล ย่างออกกำลังกาย อยู่นี่ส่วนมากที่เห็นนะครูสิพาเด็กน้อยสอนการใช้ชีวิตตั้งแต่น้อยน้อยเลย เด็กน้อยอยู่อนุบาลเวลาครูพาออกไปย่าง คันออกไปไกลจากโรงเรียนจั่งซี้พาขึ้นรถเมล์เดะพี่น้อง เด็กน้อยตัวน้อยน้อยก็สิได้เรียนรู้การขึ้นรถมงรถเมล์ไปนำเลยแหมค่ะ อยู่เทิงยอดเขาทันได้ละลายอยู่เด้อพี่น้อง นี่ล่ะค่ะทางย่างออกกำลังกาย มื้อนี้บ่แม่นเสาร์อาทิตย์ค่ะ คนก็เลยบ่ค่อยหลายออกมาย่าง คันเสาร์อาทิตย์นี่ย่างสวนคนหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าถือเค้กกล้วยหอมมาชิ้นหนึ่งอยู่พี่น้อง กับห่อน้ำมากิน กินเค้กจักชิ้นหนึ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แดดดีค่ะบ่ลม ย่างมาฮอดหม้องนี้บ่ลมปานใด ออกจากบ้านสิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านาที ย่างจากบ้านมาฮอดตรงนี้ ตอนนี้เที่ยงสี่ สี่สิบนาทีพี่น้อง ใช้เวลาย่างเกือบชั่วโมง อีกห้านาทีก็พอหนึ่งชั่วโมง แบบบ่ได้ย่างฟ้าวฟ้าวนะ ย่างเล่นเล่นมาเรื่อยเรื่อย ย่างมานำถ่ายวิดีโอมานำ กินเสร็จก็สิย่างต่อค่ะ ย่างกลับบัดนี้ แต่ว่าสิย่างกลับอีกทางหนึ่ง อ้อม ย่างอ้อม เอาครกมาตำบักหุ่งพี่น้อง คือสิแซ่บแท้อยู่เนี่ย แดดดีดีบ่หนาว แล้วก็เอาหมูมาย่างเนาะพี่น้องเนาะ เอาไก่มาย่างตำบักหุ่ง พู้นน่ะลานจอดเครื่องบินเหลี่ยมโม่งๆอยู่พี่น้อง ลานใหญ่บ่ลานจอด ย่างกลับพี่น้องเราบัดเนี่ย มาเด้อมาย่างนำกัน มาย่างตากแดดนำกันพี่น้อง อยู่เมืองไทยคือสิพากันแล่นหนีแดดเนาะจ้ะ อยู่นี่แล่นใส่แดด อยู่เมืองไทยแล่นหนีแดด สาวสีชมพูต้องมารับแดดอยู่ค่ะพี่น้อง เพราะว่ามาอยู่นี่ขาดวิตามินดีไปหาหมอหมอให้วิตามินดีมากินเด้พี่น้อง ตอนแรกซื้อซื้อแบบ เขาเอิ้นอิหยังนะมิลลิกรัมมันบ่สูงเนาะพี่น้องเนาะมากิน แล้วก็พอกินครบกำหนดกลับไปตรวจเลือดอีกมันก็ทันได้ขึ้น บัดทีนี้หมอก็ให้แบบวิตามินดีที่มันอันนี้ขึ้นมาน่ะค่ะมากิน แต่หมอให้กลับไปตรวจยังได้ไปตรวจอีกอยู่ค่ะรอบนี้ โอ๊ยเมื่อย ขากลับมันย่านบืนขึ้นมันเมื่อยอะค่ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้องออกมาจากทางทะเลแล้วก็เลยพาย่างออกมาทะลุตรงหลุมฝังศพค่ะ สิแวะหา อั่น เคารพหลุมฝังฝังศพปู่กับย่าค่ะ ปู่กับย่าเขาเอิ้น สิเอิ้นว่าจั่งใดวะ ปู่กับย่าทวดแม่นบ่ค่ะ เพราะว่าเป็นพ่อกับแม่ของพ่อแฟนน่ะค่ะ อยู่นี่ค่ะ ฝังอยู่นี่ แต่ว่าถ้าเป็นพ่อกับแม่ของแม่แฟนของย่านั่น จะฝังอยู่อีก นอกเมืองออกไปพู้นน่ะค่ะ ออกไปไกลอยู่ ขับรถออกไปอะค่ะ สิขับรถออกไปประมาณพู้นล่ะ สี่สิบนาทีได้อยู่ค่ะ ค่อยสิฮอด แต่ว่าพ่อกับแม่ของปู่นี่ฝังอยู่ในเมืองเนี่ยค่ะ คันสาวสีชมพูได้มาย่างทางนี้ก็สิแวะเคารพเพิ่นตลอดอยู่ค่ะ มาผู้เดียวก็แวะค่ะ คันเป็นเมืองไทยบ่กล้าเดะเนาะพี่น้องเนาะ ย้านอยู่เดะ บ่เข้าผู้เดียวเดะป่าช้าเมืองไทยอะ ตั้งแต่ไปวัด อั่น ตั้งแต่ไปวัดไปเมรุใกล้ใกล้เมรุผู้เดียวก็บ่อยากไปเดะพี่น้องเนาะ ยามมื้อวันก็ส่างเด้อ แต่อยู่นี่มาได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่เอาหน้าหนาวยามมื้อคืนเด้อพี่น้อง หน้าหนาวบ่เอา แต่ซัมเมอร์กล้ามาอยู่ มันแจ้งแจ้งมันก็สิมีคนมาไหว้มาหยังอยู่ตลอดเวลาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะพี่น้องพาย่างออกมา ย่างอ้อมทะเลออกมา ทะลุออกมา ฮอดหม้องหลุมฝังศพแล้วพี่น้อง ช่วงนี้มันสิเข้าซัมเมอร์ ช่วง อั่น ฤดูอีสเตอร์เนาะ มันเพิ่งผ่านอีสเตอร์มาก็สิมีดอกไม้อันสีเหลืองเหลือง ดอกสีเหลืองเหลืองนี่ล่ะพี่น้อง เวลาคนย่างมากำลังกาย ออกกำลังกายก็แวะไหว้พี่น้อง แวะเคารพเนาะ เขาเจ้าเคารพ แต่มื้อนี้สาวสีชมพูบ่มีดอกไม้มาพี่น้อง คือบ่ได้ อั่น นี่เนาะ ก็คือย่างมาเลย สิฮอดแล้ว ปู่กับย่าอยู่นอกนอกนี่ เดี๋ยวให้เขาเจ้าย่างผ่านไปก่อนค่ะ จั่งค่อยสิย่างไป
Skal vi se her, da.
เขาเจ้ามาย่างกำลังกายแล้วเขาเจ้าก็แวะเคารพหลุมฝังศพ พาหมามาย่าง
Skal vi tenke på maling igjen her om et års tid eller to.
Ja, og holder det i hvert fall en stund til.
Ja, det er det er fantastisk når det arbeidet er som du ser.
นี่ล่ะค่ะฮอดแล้ว น่าจะเป็นปู่กับย่าเพิ่นเอาต้นไม้มาปลูกเหมือน ตรงนั้นเป็น จุดเริ่มต้นในการเดินออกกำลังกายค่ะ เริ่มจาก อั่น สวนนกก็มาจบอยู่สวนนกคือเก่าค่ะ เด็กเด็กเอาอาหารมาให้นก
Det var det var grunnen. Det var Ja, det var bare en
มีมันแพนเข้าไปนอนอยู่ใน
Men jeg vil ha
มันแพนให้เราเห็นเลย
mat. Joink. Ok, men oi. Ikke det som Folkens, skal få noen fugler. Jeg òg. Bare sånn sprinkle litt grann under. Oi, nei, nå er det hansken min. Vi har det. Men hvordan du gjør det?
คือเป็ดเทศบ้านเราบ่พี่น้อง
Nei. Det er ikke navnet meg. Jeg trodde jeg het Hvor lenge har du vært i Løsbjørn? Nei. Nei! Der er sa det, der kan vi japanske mafiaen gjør. Det er mafiaen. Åsmund, vi må,
Du bare
Åsmund, vi må, vi må gi de til fingerspiseren. Vi må gi de til fingerspiseren! Kom hit, Åsmund! Vi må gi, vi, vi må gi de til fingerspiseren.
เด็กน้อยเอาอาหารให้ลงกันตรงรองเท้ามัน มัน มันจิกินอาหารอยู่ในรองเท้าเด็กน้อยพี่น้อง
Åsmund! Ja? Du må gi de til fingerspiseren. Hva snakker du? Du må gi de til fingerspiseren. Det er alle fuglene der er er samisk og vi må gi finger.
นี่ล่ะพี่น้องอยู่นี่มันมาอยู่เพราะว่าเวลาคนมาคนก็สิ อั่น เอาอาหารมาให้มันเนาะ นี่ล่ะค่ะ สาวสีชมพูไปย่างออกกำลังกายเสร็จแล้วก็เลย อั่น ขากลับลงมาก็ต้องผ่านสวนนกอีกค่ะ ก็เลยสิมาอำลาพี่น้องอยู่ตรงสวนนกนี่ล่ะเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็สิย่างต่อกลับไปบ้านอีกประมาณบ่ถึงสิบนาทีดอกพี่น้องก็สิไปฮอดบ้านแล้วบัดทีเนี่ยค่ะ
Eiron, det der er samme som han lukker barn med godteri. Eiron, det er ikke.
ห่านพี่น้องห่าน แล้วพี่น้อง มื้อนี้สาวสีชมพูก็พามาย่างออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ เมื่อยหลายค่ะพี่น้อง ชั่วโมงกว่ากว่าพู้นล่ะพี่น้อง ก็เลยสิมาอำลาพี่น้องอยู่สวนนกเด้อพี่น้อง แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อหน้าสิพา อั่น มาเดินออกกำลังกายใหม่อีกเที่ยหนึ่งดอกค่ะ ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย